เอาละสวัสดีทุกท่านนะครับผมตอนนี้ทุกท่านก็อยู่ในช่องของเล่นบาคาร่า V.2 นะครับกับผม Baby Boss นั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาเล่นบาคาร่านะครับผมอ้าวเริ่มเลยละกันนะครับผมวันนี้ผมอยู่ในห้องของ Sexy Gaming นะซึ่งเป็นคลิปแรกของ Sexy Gaming เลยนะที่ผมเล่นนะครับผม เอาล่ะหลายๆคนนะครับอาจจะติดปัญหาช่วงนี้นะโควิดระบาดนะครับทำให้ทุกคนนี้ต้องอยู่แต่ในบ้านนะก็
Red.
หาเกมอะไรเล่นครับมันจะได้คลายเครียดนะถ้าทุกคนมองว่าตัวบาคาร่าเป็นเกมคุณก็จะสนุกกับมันนะครับแต่ถ้าทุกคนมองว่าบาคาร่าเป็นการพนัน
Nine. Nine.
คุณจะมีความเครียดทันที
Player plays ten
เนาะ โอเค
nine.
ตอนนี้นะเราเข้ามาแล้วแล้วเราก็ปล่อยให้มันเล่นไปก่อนเพราะว่าหนึ่งนะครับเราจะได้ดูที่เขาไพ่ด้วยนะครับผม แล้วก็สองนะจะได้เตรียมตั้งหลักนะครับผมว่าเราจะเริ่มเล่นอะไรเอาละไม่ช้า เราต้องเริ่มเล่นแล้วนะครับผมโอเคผมแทงเลยนะตาแรกขอแทงสองร้อยบาทที่ banker นะครับผมทุกคน อ่าสำหรับใครนะครับที่เป็นมือใหม่นะอยากลองเล่นเห็นมันแชร์กันเยอะมากเลยนะครับผม
Red.
ก็ติดต่อหาผมได้นะครับผมคอมเมนต์บอกข้างล่างก็ได้นะครับผมว่าอยากลองเล่นนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับเข้าครอบครัว Baby Boss นะโอเค ตาแรกนะครับผม
Player zero, second for player plays four, second for banker and gets zero player win.
เปิดไพ่ มา เป็นไงล่ะตาแรกนะครับโชว์กากโดนแดกไปเลยนะครับผมสองร้อยบาท <laughs> อันนี้เล่นแบบ real time เลยนะจริงๆ real time สุดๆเลยนะครับผม อ่าเล่นได้ก็บอกว่าได้เล่นเสียก็บอกว่าเสียเลยนะครับผมโอเคตาที่สองผมแทงต่อนะเดี๋ยวขอวิเคราะห์แป๊บหนึ่ง โอเคตานี้ผมขอแทงที่
Care.
อืม ไป banker ดีกว่า banker น่าจะมีโอกาสโอกาสโอเคโอกาสนะครับผมไป banker สี่ร้อยบาทนะทุกคนนะ อ่า
No more raise.
มาโอเคอ๋อขอเพิ่มเป็นหกร้อยเลยดีกว่า ไปครับ ตอนนี้ค่อนข้างมั่นใจครับตอนนี้ ค่อนข้างมั่นใจนะ
One, second for player plays one. Second for banker and gets and banker win.
อ่ะเรียบร้อยครับผมบวกมา หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนั่นเองนะครับผม อ่า โอเค ตาต่อไป
Red.
ตาต่อไป อืมผมแทงเป็น player นะครับผม player ห้าร้อยบาทละกัน
And banker.
จริงๆนะอันนี้ผมอัดหน้าจอการเล่นไว้นะครับผมแต่ว่ามันจะมีสูตรนะครับที่ผมดูอยู่นะผมดูในมือถือเลยไม่ได้อัดลงให้ดูนะครับผม
Red.
แต่ว่าถ้าสำหรับมือใหม่นะมันก็จะดีกว่าเพราะว่าการที่เรามีสูตร ก็อย่างน้อยก็ยังมีอะไรที่
Seven five, take up a player plays four, make it win.
ทำให้เรารู้สึกว่าเออแทงแทงแทงก็ได้อะ ดีกว่าเราหลงเหลง อ่ะเรียบร้อยโดนแดกอีกแล้วครับผม อ่ะตอนนี้ทุกคนคงจะคิดว่าสูตรเหี้ยอะไรใช่ไหมครับผม สูตรเหี้ยอะไรขออภัยนะครับในคำพูดหยาบๆนะ
Remain.
สูตรเหี้ยอะไรนะเออพูดทำไมโอเคไปต่อ ไปต่อไปต่อ
Thank you.
อ่ะรอบนี้ผมแทงที่ banker นะคะผมเป็นแปดร้อยบาทหมดหน้าตักไปเลยนะคะผมหมดหน้าตักไปเลยนะ หลายคนบอกโหพูดพูดทำเหี้ยอะไรสูตรเฮ่
Remain.
สูตรมาถึงเมื่อกี้โดนแดกเลยยังไงพูดทำไมอ่า ผมก็ว่าพูดทำไม นะครับผม
Eight seven keeps five, take up a player plays five, tie tie win.
<laughs> สูตรนะผมบอกเลยว่าสูตรนะครับผม ร้อยทั้งร้อยนะ อ่ะเสมอไม่ได้อีกแล้ว เสมอเฉย โอเคไม่เป็นไรครับตาต่อไปนะตาต่อไป อันนี้เดี๋ยวผมดูสูตรแป๊บหนึ่ง โอเคผมไป banker นะ
Remain.
banker นี่นะแปดร้อยเลยนะหมดหน้าตักนะ อ่า
Thank you.
อันนี้นะ คือสูตรนะครับมีไว้ทำอะไรนะผมบอกเลยว่าสูตรที่อื่นผมไม่รู้เป็นไงแต่สูตรที่ผมทำนะมันเป็นจากการคาดคะเน เนี่ยจากการคาดคะเนพวกนี้นะครับผมกราฟต่างๆตรงนี้นะแล้วจดวิเคราะห์นะครับผมความน่าจะเป็นถ้าทุกคนเรียนคณิตศาสตร์มานะความน่าจะเป็นนะมันจะบอกเราอยู่
Remain. Eight keeps nine and make it win.
นะครับผมอ้าวไปสิครับผมเรียบร้อยนะบวกนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับบวก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาท อ่า จากที่สมาชิกในครอบครัวหลายๆคนไปเล่นนะก็ยังไม่เคยเห็นใครมาบ่นนะว่าสูตรมันไม่เข้าหรือว่าสูตรมันทำให้แตกโอ้โหเสียเงิน
Remain.
ก็ยังไม่มีใครมาบอกนะครับมีแต่คนมาบอกว่าวันนี้ถอนวันนี้ถอนวันนี้ถอนนะ อ่าโอเคผมแทงต่อนะครับผม player ห้าร้อยบาท
Remain.
ผมแทงต่อไปนะครับผม หลายคนอาจจะงงว่า มันโกงหรือเปล่าหรือมันหลอกหรือเปล่านะผมบอกเลยว่าคนเปิดไพ่นะ
Eight seven keeps three, six
ไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆทั้งสิ้นนะอยู่ในการแทงของเราทั้งนั้นเลยนะครับผมเขาไม่รู้นะครับว่าใครแทงใครอ้าวเสมอ
banking seven tie tie win.
อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวนะ โอเคครับผมแทงเหมือนเดิมนะ player ดีกว่าเดี๋ยวรอบนี้เพิ่มตังค์หน่อยเป็น หนึ่งพัน นะ
Thank you.
อ่าโอเค ก็ถ้าใครนะผมที่สนใจนะหรือว่าอยากลองเล่นนะครับผมแต่ว่าไม่กล้าที่จะเล่นนะก็ทัก inbox นะครับ คอมเมนต์ไม่ใช่ทัก
Remain.
inbox คอมเมนต์ข้างใต้ล่างนะครับผมใต้ล่างคลิปเนี้ยไว้นะเดี๋ยวผมพาพวกคุณเล่นเอง หรือ
Eight seven keeps four, take up player plays four,
เอ่อไม่อยาก สุงสิงกับใครมากนะ
tie tie win.
เอาอีกแล้ว เสมออีกแล้วโอ้เนี่ยไพ่มันจะหมดเป็นอย่างนี้แหละ โอ้ย พี่สาวแจกดีๆหน่อยได้ไหมเนี่ยเสมอบ่อยจังเลย
Remain.
โอเค ตาต่อไปนะ ตาต่อไปผมแทง player นะครับ
Gaming.
ผมแทงไปที่ หนึ่งพัน เลยนะ รอบนี้จะเดินเร็วๆนะครับ ผมจะได้จบจบคลิปได้เร็วนะ โอเค ก็นะครับสำหรับใครนะที่อยากลองเล่นบาคาร่านะ แต่ว่าไม่อยากไปอยู่อะไรมากมายนะครับ
Alright.
ผมอยากแค่เอาสูตรไปลองเล่นของตัวเองนะ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปมานะครับผมว่าขอสูตรนะ เข้าครอบครัวผม เรียบร้อยเดี๋ยวผมให้สูตรเลย
sixteen keeps zero,
แอดคุณเข้าสูตรนะครับผม
king keeps ten player win.
อ้าว เรียบร้อยครับผมบวกนะบวก ผมลืมบอกนะว่าทุนเริ่มต้นของผมนะ ที่ผมเติมเงินเข้ามาคือ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะ โอเค
Wait.
เอาละตาต่อไปนะ ผมขอแทงที่ เดี๋ยวนะ banker ไปพันหนึ่งเลยครับ
Thank you.
โอเค นี่นะครับผมแทง banker หนึ่งพัน บาทนะครับผมอ่านอกจากการที่ผมดูสูตรแล้วนะครับผมก็จะมาดูตัวกราฟไพ่ด้วยนะครับผมว่ามันเป็นไปตามที่สูตรบอกหรือเปล่า
Alright.
นะ
Thanks, timing keeps fine and blinking wing.
อ่ามา เรียบร้อยครับผม บวกเนาะๆนะ บวกมาอีก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะทุกคนนะ โอเค ตาต่อไปนะครับผมตาต่อไปนะ
Wait.
ผมแทงไปที่ banker เหมือนเดิมดีกว่านะทุกคน banker อีก หนึ่งพัน แล้วกันนะ
So last side of the shoe.
อืม ไปครับ ผม banker อีก
Thank you.
หนึ่งพัน บาทนะทุกคนนะ อ่า โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ไม่ได้โชว์เทคนิค ไม่ได้มีอะไรเลยนะ ถ้าทุกคนอยากดูเทคนิคนะคะผม หรือว่าทำกำไรยังไงนู่นนี่นั่นนะ เดี๋ยวผมติดคลิปนะครับ ติดดาวด้านบน
Timing keeps seven, so get the player plays five, thank you win.
ให้พวกคุณได้ดู นะ พวกคุณ ก็ไปย้อนดูคลิปพวกผม กันเอาเองนะครับผม โอเค บวกอีกแล้วครับ บวกอีก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทอีกแล้วนะครับทุกคนนะ อ่า บวกอีกแล้วนะครับผม อ้าว เปลี่ยนไพ่อะ เปลี่ยนสำหรับไพ่ว่ะทุกคนนะ โอเค ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมก็ไม่มีอะไรมากนะ คือเวลาเปลี่ยนไพ่เนี่ย คือเขาก็ต้องเปลี่ยนทั้งสำรับนะ ก็เนี่ย คุณก็ดูภาพประกอบไปแล้วกัน แล้วคุณก็ฟังเสียงผมไปเนาะ จริงๆแล้วนะครับ บาคาร่า ผมอยากบอกนิดนึงนะ คือถ้าทุกคนอะมองมันว่ามันเป็นการพนัน มันก็คือการพนันนะครับ เพราะมันอยู่ในความคิดคุณ แต่ถ้าคุณมองว่ามันเป็นเกมเหมือนเกมเกมนึงนะ มันจะทำให้คุณสนุกและเพลิดเพลินไปกับมัน แต่นะครับผม แต่นะ ถ้าการพนันทำให้คนรวยได้จริงนะ คงมีคนรวยเป็นล้านๆคนแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นการเล่นการพนันนะ หรือการเล่นเกมบาคาร่านะ ผมให้ทุกคนมองว่ามันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะ เหมือนการแทง อ่า เหมือนการเล่น Forex หรือว่าหุ้นเลยนะครับผม การทุกการลงทุนนะมีความเสี่ยง และที่สำคัญผมอยากบอกว่าก่อนที่พวกคุณจะเล่น อยากให้คุณศึกษานะครับ หรือว่ามองหา
Three card.
เรียกว่าตัวพึ่งให้กับคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นคนนำก็ดีหรือว่าเป็นสูตรก็ดีนะครับผม แต่ถ้าสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองสูตรของผม หรืออยากเข้ากลุ่มนำเล่นของผม คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม คอมเมนต์ที่ด้านล่างเลย หรือจะแอดอ่าหรือจะแอดนะครับอ่าตัวไลน์แอดนะ ก็พิมพ์ได้เลยนะครับ at sign บี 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 เจ็ดแปดเก้า
Hey, hello, hello again.
อัน นี้คือผลที่ผมเล่นนะ
My name is Karen.
ครับผมอันนี้คือ
Welcome to Welcome to my table.
ผลที่ผมเล่นเมื่อสักครู่นี้นะ
I wish good luck to you guys.
ไม่มีหลอกไม่มีตัดต่อนะครับผม อันนี้คือของจริง
This.
โอเคครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวผมนะครับ จะขออนุญาตนะครับ ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมทุกคน ถ้ายังไงนะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรออกมาเกี่ยวกับการเล่นบาคาร่า ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างด้วยนะกันนะครับผม แล้วก็นะครับผม ใครสนใจนะ อยากเล่นอย่าลืมนะครับผม แอท บี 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 เจ็ดแปดเก้า เข้าไลน์มาได้เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันจะได้มาสนุกด้วยกันนะครับผม ถ้าไงวันนี้ก็ขอลานะครับผมไปก่อนนะ โอเค สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ของผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากผมนะครับ